ใส่เสื้อเลย
กับมือ ไม่ใส่เป็นนะ ไม่ เป็น เป็นตา ใส่เองดิ
เอาแขนมาใส่ทีละข้าง อ่าแบมใส่เป็นไหมใส่เลยใส่เลยได้ อ่าแล้วใส่ข้างนู้นด้วย
ใส่ข้างนู้นด้วย เอาข้างนู้นอยู่ตรงนี้
อืม แขนอยู่ตรงไหนหาแขนดิ
อีก กับภาพเหตุนี่ อยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ใส่ให้ ใส่เองเหรอ
ถูกต้องเก่งแบมใส่ได้แบมใส่เองเป็น เอาติดกระดุมด้วย หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามาทางกล้องหน่อย หันหน้ามาทางนี้พี่เบสหันหน้าน้องมาทางนี้ พี่เบสหันหน้าน้องแบมมาทางนี้พี่เบส หันหน้าน้องมาทางนี้เออแล้วมาใส่กระดุมทางนี้หันหน้ามา หันตัวมาด้วยหันตัวมา หันตัว โอเคใส่ให้ดีๆใส่ดีๆใส่กระดุมเสร็จยังกี่กี่ตัวแล้ว อืม ร้องเพลงไปด้วย
ฟ้า
มีนิทานปูนากาเลปูนากาเก
ปู ตัวอะไรทั้งนี้
เอามือไปจับ
จับปูกันจะ จีจะ งายอไม่ คี ที่สกิไม่อยู่ อยู่ ตั้งใจดี ผู้มีค่ามากมายแต่ทำไม ผมมันไม่มี หูมันไม่มีด้วย หูมันไม่มีด้วยแบม ก็ไม่นะ ไม่เป็นเป็นไร กัดปี ไปทำอะไรใหม่ จำงูดีงูเลย
ปูมีขา
เป็นสองเป็นร้อง
มา ไปเบสร้อง งั้นแบมร้องนำก่อน
อูนาค่าแก่ตัว ไม่มีเอา
ไปจับ
ปู ตับงับแต่จี
ทำยังไง
จะไม้ เอาไม้ยายดีตีก็ตีไม่อยู่
ช่วงนี้
อยู่ อยู่ ตั้งจี ผู้มีค่ามากมาย
โอ้เก่งจังเลยไหนดูที่ครบไหมกระดุม ติดครบไหม โอ้เก่งมากตบมือหน่อย
มา
เอาครบแล้ว ครบแล้ว
ผิดแล้วเหรอ ถามไม่มี
อยากรู้ไม่มี มันหัก มันหักก็นั้นหรอกไม่เราไม่ได้ไปตรงอ่ะ
ออกไหม